ขอให้มีเจ็ดคือเราล่ะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับฟังอีกคือเจ็ดเก้าเจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเนาะส่วนเจ็ดเก้ามันหัวก็ออกผมก็ให้อีกเลขไม่มีอะไร แน่นอนสามารถออกอีกได้เหมือนเก้าหนึ่งที่ออกเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งกันยาก็กลับมาออกอีกสี่หกก็ออกอีก แล้วก็อาจจะเป็นเลขตัวเก้าออกก็ได้เพราะว่าอย่างคนคิดว่าอุ๊ยออกแล้วกูว่าเอาดอก เนี่ยคนบ่ซื้อน้ำดวงตัวไหนซื้อคนซื้อนะกะมันจะแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาอยู่เก้าหนึ่งนี่คนซื้อนะกันเด้ บางคนนี่หาบ่ได้เลยมันอันถ้าอาจารย์ไว้ปวดเอาเงินแต่ลอตเตอรี่ เก็บที่หาใบรวมเหมือนเหมือนกับแสนหาครับได้เงินยังว่าได้เงินที่แต่บ่มีรางวัลที่หนึ่งดอก อ่ะมาที่นี่ <coughs> งวดนี้กะสี่คู่ห้ามตัดออก เอาเหมือนไปก่อนมากตัวใดยังใส่เพิ่มเอา มูลังคนถามว่าห้าหนูมากเจ็ดศูนย์เนี่ยได้ครับเจ็ดศูนย์มันมีเจ็ดอยู่เนาะยังมาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด
ฮัลโหล
ผู้ใดรูดวิ่งเจ็ดได้นั่นครับ
อาจารย์มาตัวใดคะ อาจารย์มาตัวใดคะ
ตัวตกก็มาเจ็ดหนึ่งกันแหละครับในในจุดนะเพราะว่าเจ็ดหนึ่งตำแหน่งเนี้ยถ้าใครสังเกตว่าตั้งแต่แปดงวดก่อนก็ออกในตำแหน่งนี้เก้าหนึ่งอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยผมก็เลยสีมากตัวนี้ครับ แล้วคนสั่งล้มเขาสั่งล้มแค่สองตัวเราออกสามตัวก็ได้ตัว
โอ้โห
เออ
เอาสามตัวเลยวันนี้อาจารย์เนาะ
เพราะว่าสามตัวเคยเกิดขึ้นก็คืองวดแรกของเราเลยคือหนึ่งกรกฎาคมนั่นคืองวดที่เรานับหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมอาจารย์ให้หกศูนย์ห้าศูนย์ห้าเม็ดเดียวไม่ต้องกลับแล้วก็ผู้ปูหนึ่งหกเด้งวันนั้นออกหนึ่งหกล่างแล้วก็หกศูนย์ห้าสามตัว หนึ่งกรกฎาคมเขานับหนึ่งนั่นคืองวดแรกของเราแต่ผมเริ่มเกิดท้ายขึ้นมา แล้วก็มาสิบหกกรกฎาคมออกสามศูนย์ผู้ผู้ผมศูนย์ศูนย์สามอ่าและอายุผมสามสิบพอดีเพราะคำทำนายเมื่ออายุสามสิบจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศอีกท่านคนเข้าไม่ถึง เพราะว่าวันเกิดผมยี่สิบกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมเขาออกสามศูนย์ผมอายุสามสิบพอดีแล้วหลังจากจะเง่าเลยแบบนี้ไล่มาเลยมาสี่หกมาศูนย์สองมันจะดังพึ่ม วันนี้คนในหูจักในน้ำอาจารย์น็อตตี้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บัดนี้หูจักในงวดที่บ่เข่านะ
ฉายา ฉายาฉายา
แต่งวดนั้นก็เป็นบทพิสูจน์ครับว่าผมที่สามารถลบคำข้อรหาได้บ่นะครับผมก็ถือจ้าจนผมนั่งให้คุณไปในคลิปนะผมก็เสียใจแต่ว่าผมก็กลับมาเลยไว้อยู่ แต่ว่าเฮาเต้าออกเข้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเฮาเอาห้าแสนก็ เห็นพองวดเมื่อกี้เก้ามาห้าแสนเปอร์เซ็นต์หรือว่าบนล่างหมดแล้วเอองวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์กับบ่ออกให้แน่นอนอยากไอ้คนนี้แบบ จะแห้งดังครับไปใช้ก็เห็นเลยในเฟซโอ้อาจารย์น็อตศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ เขาบอกว่าอาจารย์น็อตเก้าหนึ่งเนี่ยอาจารย์น็อตศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่อ่ะงวดนี้กะ ถามมามากนะครับงวดนี้ว่าฝันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือว่าฝันนาผู้นาผู้จะให้แก้ฝันแล้วงวดก่อนผมฝัน
เดี๋ยวฝันสลายอีกแล้ว
ผมกันฝันแม่น
ฝันสลายแล้ววันนี้
ผมเป็นคนฝันแม่นแต่ไหนงวดก่อนฝันเห็นมูซื้อกุ้ง ฝันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
นะวันนี้ผ่านนี้นะครับเออ
บักกุ้งนี่เคยเรียนตอนอนุบาลผมก็เลยเคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่าผมเลยมาเก่าหนึ่งผมเลยมาคักบัด
วันนี้ยิ้มใหม่
อ่าผมก็ยังบอกอยู่ถ้าเลขออกคือน้ำหาบักกุ้ง เลขออกที่ดีได้ไปน้ำหามันเอาเงินใส่มือมันหาพันมึงเอาให้กูมึงบอกเลขกูกูบอกตอนไหนมานะ นะครับ งูกับว่างู มูยังงงอยู่แต่มูมูวเลตโซเชียลไปที่นี่งวดนี้ถ้ายังมาฝันคิดว่าพรุ่งนี้เราแห่กองยาวเสร็จ
กดแล้วครับวันนี้กดความฝัน
ปู่น่าจะมาเข้าฝัน
อ้าวพรุ่งนี้มีโอกาส
แต่ ถ้าสามส่วนตัวอาจารย์หนักไปไหนอาจารย์หนักไปคู่คู่ตัดสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยเด้อถ้าว่าไผสิกลับหัวว่ากลับหัวก็แล้วแต่ต้องขันอยากกลับก็กลับไปสักหน่อยนะครับตะหนักไปที่ตัวนี้เพราะว่าลูกศิษย์คนนั้นของผมแล้วถือทุกงวดไหมแล้วจุดทูปตรงผมผมก็เลยห่วย อ่ามันก็ตรงไปคู่หนึ่งนะครับไม่ใช่ทูบเรามีแต่เลขนี้บอก
ห้าห้าเก้าเก้าห้าห้า
อ่าประมาณนั้นแต่เรามันเป็นนี่อ่า
เนี่ยประมาณนั้น หนึ่งเก้าห้า
เกือบรุด นะ
ตรงตรง
เราก็จะ นี่นี่นี่ปุ๊บแล้วก็นี่ไอ้กลับหัวตัวนี้ตัวกลางเรานิดหน่อยอ่าสักห้าบาท นะครับก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อทุกคนเด้ออ่าใส่ลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วก็
วันนี้มั่นใจ
ส่วนในชุด
ทูบมากวันนี้
ชุดเนี่ยอาจารย์ ถ้าชอบจริงๆอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าอาจารย์ชอบเจ็ดหกกับเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็ผมมองว่าเจ็ดเก้าเป็นตัวที่น่าเล่นเพราะว่าอย่างคนคนถูกตัดออกแล้วดวงมันจะวันเท่ไป คนก็เห็นผมก็สิเว่าแต่อยู่ในไหลผมก็สิบ่ไปเว่าเรื่องเจ็ดเก้าคนก็คิดว่าบอกแล้วผมบ่ซื้อดอก ยิ่งตัวไหนคนซื้อนักอ่ะซุ่มบ่มีดวงเขาทวงกันมาเลยซุ่มบ่ซื้อเฮาซุ่มดีดาผมมันกลับมาซื้อได้งวดนี้ พองวดกี่มันสารภาพผิดไปแล้ว มันมีคนมาเม้นว่าปู่คัดคนอีกไหมอย่างสินะงวดหน้าก็ไม่มาหรอกอย่างเงี้ยมันจังมาแบบนี้งวดนี้ผมก็เลยคุยจังหน่อยเด้อ ได้โม่เลยล่ะตอนนี้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ประกล้าออกวันเฮียน ไปร้อยกระทงงานกลมหนาแล้วผมกลับมัดยางนี่ล่ะเขาตีกูว่าน้อวะ มาว่าตีกระสูวะสนองงวดนี้ไปตลาดย่างที่เด้อ เอ้ยจานน็อตครับจานน็อตงวดนั้นบ่บอกน้ำไผ่ครับนะครับว่ากล้าไหมงวดศูนย์ล้านหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะว่าไม่ยืนเบ้าโดนน้ำปานนี้ในมาหอดนะครับถ่ายรูปเลยครับ ต้องเป้าเมื่อนะครับลูกศิษย์กับว่ามาให้กำลังใจนะครับแต่ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ศรัทธาแล้วก็อยู่ที่ดวงผมเชื่อว่านางอยู่ในนี่ผู้ลังคนมันมีดวง ผมเดียวแล้วเพราะว่าอย่างงวดไหนเขาถือกูก็ถือดอก เห็นป่ะ งวดไหนเขาเขาถือกันตื้มๆนี่กูก็ได้ทั้งเขาจักบาท มันงวดไหนกูซื้อนะว่าเขา มันต้องไปตัดดวงตัดกรรมก่อนครับมันจะมีอยู่ใน ยูทูบ เขาพิมพ์มาบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้ตอนนี้คนดูเป็นแสนแล้ว ก่อนที่นอนอาบน้ำกินข้าวเสร็จด่าลูกด่าผัวเสร็จนี่ มาก็ไปทองมันเป็นบาปเด้ว่าพื้นคนมันนี่เป็นบาปเหมือนถ้าไปสวดทุกคืนก่อนนอนมันจะเฮ็ดในดวงนี่
ฮานอยกับเราพร้อมกันวันนี้ครับรอ
ตัดกรรมเขาบอกเขาเฮ็ดแตะบุญเขาไม่เคยตัดกรรมมันจะได้
เจ็ดหนึ่งอยู่หน้าวัดป่าลุงธรรมผมเห็นห้าใบเมื่อเช้านี้
เขาเอิ้นมาบุญสัมพันธ์กับอาจารย์
แปดร้อย
ถ้าผู้ใดบุญสัมพันธ์เห็นเลขผม
ผมไม่มีเงินซื้อครับ
เห็นแม่นเห็นงวดแรกก็ถือเพราะว่าบุญสัมพันธ์ถ้าผู้ใด
มีอยู่ที่หน้าวัดป่า
บุญบ่สัมพันธ์เห็นยุคกูบ่เอาซื่อๆนี่จังนี่นะทั้งที่เขาให้ละนี่แหมแม่นบ่ล่ะ
ที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่นี่ก็น่าจะมีอยู่
ก็ไปขอขมากรรมเอาครับเวลาอาจารย์ไล่สดกับไปย่ามมาสวดน้ำอาจารย์มันจะได้ถือเก่งน้ำกันเนาะไอ้ว่างวดไหนเขาซื้อหลายๆน่ะมันบ่ออกนะ มันออกงวดหรือว่างวดไหนจะซื้อยุดตั้งตัดออกอ่าไม่เป็นอย่างนี้ล่ะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไหวปูมีไผถามหยังบ่ครับ
หน่วยกับเราหน่วยเรา
ลาวบ่เอาลาวไหม
เอาอะครับเอา
โอ้ย นี่ล่ะเพิ่นเล่นเหมือนหลายเพิ่นเล่นแตะเล่า
เดี๋ยวเพื่อนไหล
เบาๆนะครับเด้อช่วงนี้เล่ากับมันดินยากเนี่ย
นะครับเราลุ้นเลข
มาลุ้นลาวกันนะครับ
ลาว เราจะฮานอยก่อนลาวก็น้อยบอก
จอเลือดเพื่อนนี่ไม่ไม่พบโรคนี้พบแต่เลข
ลาวกับนอยนะครับ อาจารย์วันนี้
ในเส้นเลือดป่ะครับ
นี่เห็นไหมไลฟ์สดเราไลฟ์สดอยู่นี่ ลูกเต้าเบิ้งเอาแม่กูไปอีกแล้วแล้วน่ะ ก่อนหน้านี้อยู่หลักกิโล
หัวเราะ นี่นี่
นะ
ตามมาแล้ว
อยู่หลักกิโล
ตามมาแล้ว
สารแม่ฮันนี่วะนี่
ตามมาแล้วตามมาแล้ว สามหลักกิโลมาแล้ว
ก็คือว่านะครับเลขนี้เขามีหลุดเด้อถ้ามันหลุดเข้าไปอย่าเพึ่งถอดใจเขาตามไปเบิ่งกูคัดค้นไปเรื่อยๆเพราะว่าได้ครับเดี๋ยวจะเจอใหม่พร้อมกันเหมือนเลยนะครับเดี๋ยวเฮ็ดเล่าให้เพิ่นจะบาทก่อน
รอลุ้นลาวนะครับลาว รอลาวนะครับ
มาดอกอย่างสี่แปดสี่หนึ่งแปดหกบอก
นั่น
นะครับรอลุ้นนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว
แปด อาจารย์ สี่
เตรียมกระดานเตรียมกระดาษปากกาจดนะครับลาวกับน้อยครับผม
เตรียมกระดาษ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย
ปากกากระดาษกระดาษค่ะอาจารย์ยังไม่ฝันนะคะ
เลขนี้ไม่มีอั้นนะครับไม่มีอั้น
แต่ว่า ป่วยอีกแล้วช่วงนี้
ช่วยแล้วอาจารย์ช่วย
สี่หนึ่ง
ใครใจดีก็
แปดหก
มาเนาะ
สวัสดีค่ะพี่เกียงไกร
โอ้เจอ
เอาแล้วเลยเนาะเอาเนาะเอาน้อยอยู่บ่
นี่อาจารย์จะบอก
เอาเอาเอาน้อยก่อนเนาะแต่มันยังสิบ่สับสน
น้อยด้วยลาวด้วยเอ้าสองอย่างเลยทีเดียวนะครับเด้อ
นี่นะครับ
สองอย่างเลยนะทั้งทั้งน้อยทั้งลาวนะคะ
เอา เอาหน่อยก่อนนะครับ
แต่ว่าคือยังผมก็บอกกันเนาะว่าผมมักหยังเนาะผมมักทูบหลายกว่าเด้องวดนี้นะครับแต่ว่าเจ็ดก็ยันหิมมาอยู่ดอก
บัตรผมเฮ็ดให้แล้วเด้
เพราะว่าคนจะฮู้จักแต่ว่างวดนี้ผมปล่อยเลขไว้เพื่อหนึงหลายคนมาอาจารย์ปล่อยไว้เนี่ยมันได้อันผมได้มองวางที่แม่สิปล่อยซ่าปล่อยไว้เขาก็อันที่เราเขาจอบเบิ่งเฮาอยู่
เขาจะอ่านเรื่อง
ยังน้อยปล่อยไปไว้นี่ยังได้ลอตเตอรี่อยู่ได้คือจะเก่านึงเนี่ยว่ากันว่าถืออยู่คนละใบสองใบนี่ลอตเตอรี่เนี่ยสิเฮ็ดให้เฮาเหมือนสิ